คาถาพืชมงคล สมเด็จโต เป็นผู้เรียบเรียงโดยอาศัยคาถาเก่าซึ่งมาในพระไตรปิฎกก็คือคาถาที่มาจากกสิภารัตวาชสูตร เริ่มต้นที่ในคาถานะสัทธาพีชังตโปวุฒิปัญญาเมยุคนังกลังหิลีอีสามโนโยตังสัทธาเป็นพืชตบะเป็นผล ก็คือพูดถึงคุณธรรม แล้วก็อุปกรณ์ของเรานี่ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามไปเหมือนท่านแบกไถเหนื่อยจะตายแต่ของเรานี่ไม่ต้องปรากฏสิ่งเหล่านี้บรรดาเครื่องที่เป็นบริขารของเราไม่ต้องทำให้แต่เรามีก็คือคุณธรรม
ไขรหัสลับ พระสมเด็จโต